คือไม่ได้มาตอนล้างหรือไม่ได้มาตอนคนน้อยหรืออะไรยังไงเลยนะฮะ
กรณีนี้
เขามาตอนทุ่มหนึ่งคิดดูดิทุ่มหนึ่งนี่คือพีคในห้างนะพี่อันคิดว่า
คือจุดพีคเนี่ยฮะกรณีนี้น่าจะทำเป็นกระบวนการน่าจะมีการวางแผนมาแล้ว
แต่เฉพาะคนที่เข้ามาลุยคือ8คนนะฮะ8คนบุกปล้นร้านทองในห้างที่สุไหงโกลกนราธิวาสซึ่งเขาบอกว่าตอนช่วงที่เขาเข้าไปในห้างแล้วปล้นเนี่ย
ค่ะ
คนเยอะด้วยคือประชาชนพนักงานเยอะเลยอยู่ในห้างทุกคนตกตื่นแตกใจ ตกใจแตกตื่นโกลาหลกันหมดเลยนะครับแล้วในที่สุดกวาดทองไปได้ มีบางสื่อใช้คำว่ากวาดไปหมด
ค่ะ
คือ ถ้าเห็นในแผงอ่ะ
400กว่าบาทอะ
คือโล่งอ่ะกวาดแผงไปคือโล่งอ่ะ
ใช่ไหม400กว่าบาท400กว่าบาทราคาทองแบบหนัก400กว่าบาทอะค่ะ
แล้วคุณทองตอนนี้ 60,000 นะหลังจากที่ปล้นเสร็จปุ๊บเขาออกไปปุ๊บโปรยตะปูเรือใบไปตลอดทางนะครับแล้วก็วางวัตถุคล้ายถังแก๊สเป็นระยะอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นด้วย จนในที่สุดพอมันโปรยไปอ่ะคนตามไม่ได้ ตำรวจก็ตามไม่ได้เพราะเขาโปรยแบบแสดงว่าคนต้องโปรยหนักอ่ะ
คือไม่กล้าตามด้วยอะเอาจริงๆ
ครับผมณเบื้องต้นนะตอนนี้ก็คือณเบื้องต้นนะตอนนี้ก็คือยังถือว่าปล้นสำเร็จอ่ะคือจับยังจับไม่ได้
ใช่ตอนนี้ยังจับไม่ได้